เออฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมอ่า Stardew Valley นะฮะ part ที่สามแล้วนะครับ นี่ได้หัวฟักทองมาแล้วด้วย นะครับแป๊บหนึ่งวันนี้วันเกิดของฮาวินะครับ อืมฮาวิเขามักจะชอบกินไวน์ครับผม หรือว่าของมึนเมา นะครับ อะไรเนี่ย วิซาร์ดให้เห็ดมา เอาไปทำไมอ่ะเนี่ย <laughs> นี่อยากให้ตัวตายเหรอ กินเห็ด แต่ก็ไม่ใช่เห็ดพิษหรอกเนี่ยครับ เอาไปเก็บไว้ก่อนเนี่ย โอเค เก็บไว้ เออ ตอนนี้ผมทำโรงไวน์ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพาไปให้ดูว่าผม ใหญ่มากนะครับ ถังตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถังนะ ที่ผมกะจะทำไว้อะ ตอนนี้ได้ประมาณ เจ็ดสิบสาม ถังแล้ว นะฮะ ตอนนี้เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะ พอดีเป็นหวัดนะผม นะครับ <coughs> นี่ <laughs> อลังการงานสร้าง นะ แล้วก็แยกเอาไว้เลยครับ อันนี้คือผักที่เอาไว้ใช้สำหรับ หมักดองนะครับ หมักดอง อันนี้คือหมัก อันนี้คือดองนะครับ ของดองก็มีครับ แล้วก็ไปล่อผึ้งมาด้วยนะครับ ล่อผึ้งมาด้วย นี่ โอเค เอ้ย เดี๋ยว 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 มันไม่มีไวน์ครับ ผมไม่มีไวน์ จะเอาไปให้ฮาวี่ซะหน่อย แล้วนี่คือเป็น Easter egg นะครับ เป็น Easter egg ในเกมนะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่เจ็ดที่นะครับ แต่ว่าที่ฝรั่งเจอเนี่ย ก็มีอยู่เจ็ดที่แหละนะครับ ที่ ที่ฝรั่งเขาเจอเนี่ย มันมีอยู่เจ็ดที่ครับผม แต่ว่าที่เขาสามารถแบบเอาของไปใส่ แล้วก็แบบได้มาเนี่ยจะมีอยู่สามที่ครับผม นะครับ ก็คือบ้านของวินเซนต์ แล้วก็บาร์นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็ ด้านหลังของที่อัปเกรดนะครับ ของที่อัปเกรดอะนะ ที่อัปเกรดจำพวก pickaxe ขวานอะไรเงี้ยครับ มันจะอยู่ด้านหลัง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เก็บไว้ครับ เอาไปหมกดองนี่ได้เยอะ โอเค นอน นี่ นายอีกแล้ว ทิ้งไปเลย ไม่รู้มันคืออะไร แต่มันไร้สาระมาก <laughs> โอเค ไปดีกว่าครับ เข้าเมือง ไปดูซิมีอะไรมาใหม่ไหม ช่วงฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงอะไรที่น่าเบื่อมากเลยเนี่ย ทำไมล่ะ มันว่างครับผม ปลูกผักไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวมี quest มาครับ ตอนนี้ quest อะไรวะ ให้แพมด้วย ให้หา ไพค์ ไพค์หรือเปล่า ไพค์ แบบว่าเสียงแปลกๆครับ ชื่อปลาเหรอ เป็นปลาหรือว่า ซึ่งถ้ามันแปลในอีกความหมายเนี่ย มันแปลว่าหอกด้วยนะครับ ถ้าแปลในความหมายเนี่ย ไพค์ นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นชื่อปลาด้วย ก็น่าจะปลาแหละ <laughs> ใครบ้าจะให้เอาหอกไปให้ เองจะบ้าเหรอไอ้ไป เฮ้ยเพนนี นี่ครับ โอเค ขอบคุณมากเป็นของขวัญที่พิเศษสุดๆเลย เออยังได้สองหัวใจนี่พิเศษแล้วเนี่ย เป็นสลัดผักเนี่ยนะ เฮ้ยนอนอีกแล้วชอบเก็บอันนี้คลายเคลนะครับเคลเคลคลายอะไรสักอย่างเนี่ย แต่คงไม่ใช่คลายครับ คลายมันร้องไห้น้ำมันคลาย กินก่อนนะครับอืม โอเค แล้วก็ไปตกปลาดีกว่าครับ เอาปลาไผ่ไผ่ ไผ่นะครับไผ่ มันออกเสียงยากครับ ตกเลยตรงนี้แหละ <laughs> โยนก็สูงเชียว เราดูสิฤดูหนาวมันต้องมีบ้างนี่ติดเลย โอ้โหโอ้โหดิ้นแรงมากดิ้นแรงมาก จะขึ้นขึ้นลงลงทำไมเนี่ย ปลาบ้าอะไร โอเค จุ๊บไม่ใช่ ปลาเสือเนี่ยปลาเสือ ไทเกอร์ เอ้ยเจ้า โอ้โหตรงนี้ตัวนี้ดุดันมาก ต้องใช้แน่ๆปลาไผ่แน่ๆตัวนี้มันมันชอบดิ้นด้วยนะผมเคยตกได้ มันดิ้นรุนแรงมาก โอ้ยกดเมาส์จะหลุดนี่ <laughs> จริงด้วยแพมได้มาแล้วจะเอาไปกินสดๆเลยหรือเปล่ามันคนป่าอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวไปหาคนในหมู่บ้านก่อนครับแล้วก็ให้ของขวัญไว้ก่อน นี่ลาวิส ชื่อลาวิสหรือเปล่าจำไม่ได้แฮะ เขาชอบพริกนะครับเพราะงั้นให้พริกครับแล้วจะแบบ happy สุดๆ จุวิง เลวิสนี่รู้สึกว่าจะมีอันนี้ด้วยนะครับเป็น Easter egg ด้วยนี่มันสามารถหยิบจับได้นะครับ ใส่อะไรไปก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับช่างมันเถอะ ไปดีกว่า โอเคไปหาอีแพมก่อนนะครับแพม เอาปลาไพ่ไปให้ก่อน อืม แล้วก็ที่บาร์ก็มีอยู่ที่นึงด้วยนะครับ บอกไปเลยนี่ว่า ปลาอันนี้ ปลาครับ รู้สึกว่าจะมีของ quest ด้วยใช่เปล่า เราทำแล้วยังวะ นี่เอาปลาไป quest เสร็จแล้ว ได้มันสามร้อย ไม่ค่อยคุ้มค่าเหยื่อ เอ้ยคุ้มดีค่าเหยื่อแค่ห้าบาทเองตัวนึง โอเค เสร็จแล้วแล้วก็ไปหาคนอื่นด้วยนะครับไปให้ของขวัญคนอื่น วิซาร์ดนี่คงไม่ต้อง <laughs> ลีอาก็ด้วย เจสก็ไม่ต้อง โรบินโรบินก็ก็ไม่ต้องนะเอมิลี่เอมิลี่นี่เลยให้นี่ครับเขาชอบด้วย นะครับ แล้วก็เอบิเกล ส่วนคนอื่นก็ให้สลัดผักไปนะครับ พอดีว่างบไม่มีที่จะซื้ออย่างอื่น เอบิเกล อยู่ที่ไหน เอาของขวัญอ๋ออยู่ห้องนี้ครับ แคโรไลน์หรือเปล่าชื่อแม่เขา เออแล้วก็ มีดราม่านิดหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยอย่าคิดเชียวนะว่ามันเกมมุ้งมิ้งนะครับมันไม่ใช่เกมมุ้งมิ้งนะครับไอ้ให้ผิดไอชิปหายแล้ว ให้ผิดคนครับแคโรไลน์อะผมกะจะให้สลัดผัก ไปให้นั้นซะก่อนโอ้นี่มันแร่ออกจะหายากหน่อยนึงด้วยนะเนี่ย โอเคอันนี้ช่วงนี้จะเป็นการ spoil แล้วนะถ้าใครไม่อยากรู้เนี่ยก็กดข้ามไปเลยนะครับ ก็คือ spoil ว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่แบบ อาจจะไม่ สวยใสมุ้งมิ้งอย่างที่เห็นกันนะครับมันแบบมีดราม่ากันเยอะนะครับดราม่าเช่นอีเพนนีเนี่ย นะครับแบบว่าอาจจะมีแบบเหตุการณ์ระทึกขวัญนะครับเหตุการณ์แบบเสียวสันหลังนะครับอาจจะมีอะไรกับแซมก็เป็นได้นะครับ ประมาณนั้น <laughs> อันนี้คือ spoil นะ เออให้มารู้ด้วย นี่อ่ะสลัดผัก ไปให้ จุ้ง thank you nice นี่อัปเกรดบ้านหน่อยไหม เอ้ยเดี๋ยวขาดไม้ครับ ไม้ห้าสิบต้องการร้อยห้าสิบ เนี่ยร้อยห้าสิบ อัพไม่ได้ก่อนนะครับ หามารู้ก่อน เอ มารู้อยู่ห้องเปล่า มารู้ไม่อยู่ครับ ไปไหนอะเนี่ย อันนี้ก็ให้สลัดผักไปแล้วกันเอ้ยเขาชอบนี้หรือเปล่า ดิมิทรีหรือเปล่าชื่อไม่รู้แฮะเอาไป โอเค ไปหามาลูกก่อนนะครับ ต้องให้ค่าหัวใจขึ้นนี่ได้เยอะๆไปเลย ส่วนเฮเลนี่ ไม่เอาก่อนดีกว่านะครับ เฮ้ยนี่ คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่เราให้ไปแล้วนี่หว่าแต่ไม่ผิดชิ้นด้วย เอบิเกล ให้ไปแล้วนี่หว่า ลืมมาแล้วครับโทษที เกิดอาการสมอง delay ครับ เฮเลมารุมารุมักจะนั่งนี่ไง กำลังจะพูดอยู่พอดีเลย มารุ เอาไปเลยเพชร ของเธอหรูสุดเลยเนี่ย อืม ขาดใครอีก อีสามคนนี้นะครับไม่ต้องก่อนก็ได้ครับผมมันสิบหัวใจแล้วแถมให้ไปเยอะแล้วด้วย โอกาสลดนี่คือคงยากมากนะครับแต่พวกนี้คือเพิ่งเริ่มต้นให้ นะครับก็อาจจะมีลดบ้าง ก็เลยต้องให้ให้ไปก่อนนะครับส่วนไอ้นี่ก็ จะชอบพวกทองเพชรอะไรอย่างเงี้ยครับ เออเอาไปให้ลุงก่อน ลุงแกชอบหัวมันนะครับ หัวมันหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยฮะส่วนใหญ่นะครับ ชอบดอกนี้นะครับในระดับปานกลางนะครับ เอาไป Thanks นี่ Oh my god thank you เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ยายได้กล่าวไว้ <laughs> นี่มาบาร์ดีกว่าครับ อีแซม อีแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะกับกับเพนนี เอซื้อเบียร์ไปด้วยนะครับวันนี้วันเกิดของฮาวิซื้อเบียร์ไปให้ นะครับ ฮาวิฮาวิ อยู่หรือเปล่าไปดูซิอ้าปิดแล้ว ชิปไก่แล้ว ฮาวิจะมาเปล่าวะประมาณค่ำๆเนี่ยครับต้องรอดูครับผม ว่าพี่แกจะมาหรือเปล่าที่บาร์เนี่ย แกมักจะชอบมา drink อยู่บ่อยๆด้วยนะครับ เลอาเมื่อกี้เดินผ่านไปไหนแล้ว อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ให้ไปเลย นะครับ นี่จ้ะ ปักธงไว้ก่อน เราไม่อยากให้ธงหลุดนะครับ ลองปักไว้ก่อน อืม ส่วนไอ้นี่ส่วนไอ้นี่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นครอบครัวเลยครับเป็นครอบครัวของลีอาครับผม หรือว่าอาจจะเป็นแบบ คนตามจีบลีอาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับไม่แน่ใจ ส่วนนี้ครับก็อาจจะเป็น Easter egg อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เปล่าที่ยังไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรไปนะครับ รู้นะว่ามันคือตุ๊กตาผมนี่ของบริจาค donate เพียบ นะครับรู้สึกว่าจะมีประมาณหนึ่งร้อยชิ้นนะครับแล้วก็ไปไหนต่อดี หาฮาวี่นี่แหละ เบียร์ไม่เอาเหรอวันเกิดด้วย ฮาวี่อยู่เว้ยใช่ปะโอเค มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากไปเลย thank you birthday ไหนได้มากี่หัวใจดูสิ ได้มาสองสุดยอด เชนก็ชอบเล่านะครับ กับป้าแพม ป้าแพม นะโคตรเปลืองเลยเนี่ย สองคนก็พันสองเข้าไปแล้ว เอ้ยสามคนดิ อืม อันนี้ให้ป้า ป้ามานีเอาไปเลยสลัดผัก thank you ส่วนอีวิลลี่เราให้ยังว่า วิลลี่มันก็ชอบปลานะครับ ตระกูลปลาทั้งหลายเลย <laughs> เอาไปเลยปลานี่พี่แกคงชอบ โอ้ great thank you เดี๋ยวหานอนด้วยนะครับเราจะเอาไอ้เนี่ยมาทำไวน์นะครับได้มาห้าแล้ว อืม โอเค ไม่ใช่ทำไวน์ดิทำถังไวน์ นี่ครับที่เป็น Easter egg ได้มาสองชิ้นนะครับ โอเค เอทำไวน์ อะไรบ้างวะ นี่แล้วก็ แลกเงินแลกเงินเกลี้ยงกลิบไม่มีเหลือ My God เงินหมดแล้วใช่ไหม ไปหาจากไหนดีอะเนี่ย เอ โอเคงั้นก็ช่างมันก่อนละกันนะครับเอาไปเก็บก่อน ของเต็มอีก โอ้ อะ วินเซนต์โอลืมให้เลย sorry อีเด็กดอก <laughs> เดี๋ยวค่อยให้นะ เอ อันนี้ไปเก็บแล้วกันครับ มันสามารถเอาไปทำเป็น ของหมักดองได้ โอเค นะครับเราจะปักธงให้ครบสิบหัวใจสำหรับคนที่แต่งงานได้ก่อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับนักปักธงครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกนะครับ <laughs> ค่อยเลือกทีหลัง ขอแบบอ่านดราม่าของคนทั้งหมดก่อนละกันนะครับตอนนี้ขอปักธงไปก่อนนะครับ โอเคไข่ฟักยังครับ ลองงี้กันเนี่ยโอ้โหไม่ฟักอีก มายองเนสที่ว่าเป็น Easter egg ที่อยู่ในบาร์ครับอันนี้ครับให้เอาไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดเนี่ยครับ duck egg เนี่ยให้เอาไปใส่ไว้ในเครื่องเนี่ยครับเครื่องทำมายองเนสครับผม แล้วก็พอได้ผลผลิตมาเนี่ยก็ให้เอาไปใส่ไว้ในกล่องลังบาร์ครับ แล้วก็ได้มาเลยนะครับ โอเคไปนอนดีกว่า พรุ่งนี้ก็วันจันทร์เกลียดวันจันทร์ พี่เติมแล้วก็ โอเคนอนดีกว่า โอเคสำหรับเกม Stardew Valley นะครับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไม่ต่อ part หน้าฮะ